614098 614098 ออกรางวัลที่5ครั้งที่17 226 921 226 921 ออกรางวัลที่5ครั้งที่18 846 831 846 831 ออกรางวัลที่5ครั้งที่19 717 110 717 110 ออกรางวัลที่5ครั้งที่20 654 436 654 436 ออกรางวัลที่5ครั้งที่21 483 150 483 150 ออกรางวัลที่5ครั้งที่22 058 762 058 762 ออกรางวัลที่5ครั้งที่23 364 079 364 079 ออกรางวัลที่5ครั้งที่24 384 411 384 411 ออกรางวัลที่5ครั้งที่25 478 478 478 478 ออกรางวัลที่5ครั้งที่26 492 516 492 516 ออกรางวัลที่5ครั้งที่27 794 655 794 655 ออกรางวัลที่5ครั้งที่28 677 211 677 211 ออกรางวัลที่5ครั้งที่29 121 136 121 136 ออกรางวัลที่5ครั้งที่30